นะคะวันนี้เราไม่ได้เปิดตัวหนังค่ะเราเปิดกีฬาแห่งชาตินะคะ เรามีดุริยงดุริยางมาพร้อมเลยอุ้ยสวัสดีค่ะคุณหมี โอ้ย อ่ะเก็บผู้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านแรกเลยครูหมีก่อนเลยค่ะ เอาไมค์ขอให้ครูหมี เออครูหมีในเรื่องเล่นเป็นเล่นเป็นอะไรครับครูหมี
เล่นเป็นทอมครับ
อ่ะ ในบทนะคะ
เป็นทอมครับผม
เป็นทองแล้วในเรื่องมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวอะไรกับสตรีเหล็กคะ
ก็ถ้าไม่มีผมทีมก็ไม่ชนะครับผม
เออ วอลเลย์บอลใช่ไหมคะ
ครับผม
เออสูงเกินครึ่งเน็ตไหมคะครูบี
เพราะจึงมีหนูไงเพราะตบเหนือเน็ตทีนี้ลอดเน็ตค่ะ
มีความรู้สึกไงกับเรื่องนี้คะ
ขอเล่นนะคะเรื่องนี้ขอเล่น
ขอพี่พลเล่น
จริงๆขอเล่นเลยค่าตัวค่าตัวไม่ต้องคุยเคลียร์คิวให้เลยสามวันติด
แต่เดี๋ยวพี่พลขึ้นมาต้องถามหน่อย พี่พล
ฮะ
ฟรีจริงเหรอ
จริงๆขอเล่น
จริงเหรอ อ๋อฟรีฟรี
ในบทไม่มีพี่พจน์เพิ่งเขียนตอนหนูโทรไปทุกคนถ่ายไปครึ่งเรื่องแล้วเพิ่งหนูเพิ่งโผล่อะ
อ๋อ อ๋อ ขอเขาเล่นขอเขาเล่น
เล่นเองอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
โอ้โหแฟนคลับล้นหลามมากเลยวันนี้อ้าววันอยากให้สัมภาษณ์ใครไหนขอเสียงหน่อย ใครนะ
ที่นี่นะคะมีชื่อทุกคนไม่มีแย่ๆไม่มีนะคะ
เอออะไรนะคะ
แย่ๆแย่ๆ
เออเดี๋ยวขอให้เราจะได้ราบรื่นจะดูหนังต่อเวลาขอให้นั่งลงนิดนึงได้ไหมคะขอความร่วมมือนิดนึงค่ะ
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะร่วมมือนิดนึงนะคะนั่งลงโอเค
อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวถาม
เขาถามใคร
น้องสาวน้องสาวคนโต
ใครคะ
จะบอกว่าวันนี้ต้องออกตัวเลยว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดในทีมติดภารกิจ
อ๋อ
ก็เลยเอาผู้หญิงที่สวยรองลงมา
ใครคะ
อีขันโตค่ะ
อีขันโตออกมา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขันขันโตอีขันโต
พี่สวยคุณแม่
น้อง เอ่อใครวิ่งไปซื้อซื้อข้าวเปล่าทันไหมคะอีขันโตกมีห่อหมกมาค่ะ
มันหิวค่ะมันมาไกลค่ะมาไกลจากลำปางค่ะ
มาไกลค่ะ
แท็กพี่ว่าพี่บอกตรง
ครับพี่
เก็บเถอะจริงเก็บ โอ้ย เนี่ยจะเล่าเป็นทองพ่อไอ้แท็กนี่แหละจริง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะดิฉันไม่เชื่อค่ะ
ใครจะกล้าพูดต่อ
นี่แหละพูดเองคนเดียว
ค่ะ
ในเรื่องรับบทเป็น
ว่าไงคุณแม่
ในเรื่องรับบทเป็นอะไรคะลูกสาว
เป็นขันโตกค่ะคุณแม่ขา
เป็นขันโต
เจ้า
เป็นนักวอลเลย์เหรอ
เป็นนักวอลเลย์บอลเจ้าเป็นคนเหนือเจ้า
เป็นคนเหนือด้วย
เจ้า อืม
สวยมาก
อื มสวยมาก
ถ้าอยู่ในผับกูด่าแล้วเนี่ย
ขาคุณแม่
อาต่อเลยมีความรู้สึกไงกับเรื่องนี้แล้วพี่พจน์อานนท์ทำไมเอามาเล่นงงมาก
อ่ะ ก็ รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เล่นละครเออเล่นหนังกับพี่พจน์อานนท์อีกครั้งหนึ่งค่ะครับผมเรื่องนี้ก็เต็มที่ตอนแรกไม่อยากแต่งค่ะพอแต่งแล้วก็ไม่อยากไม่อยากเอาออก
ค่ะ พูดได้สามคำมึงตอนแหล
ค่ะ
อ่ะต่อไปต่อไปใครๆที่อยากอ่ามา
จ้า
สุดหล่อของเรา
ขา
พี่เขื่อนพี่เขื่อนพี่เขื่อน
อ่า พี่เฟืองค่ะ
พี่เกินพี่เกินสวัสดีครับ อ่าพี่ สวัสดีครับ
อะไรคะอะไรคะฉัน
ชนี ชนีชนีอยู่ก่อนลูกชนี
มีป้ายไฟมาด้วยนะคะ
นิดหน่อยครับผม
เอ๊ะทำไมทำไมป้ายป้ายไฟเขียนชาตามรณะ
ว้าย
ฮะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
น้องเขื่อนคะเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับ อ่ะก็แนะนำตัวก่อนละกันนะครับผมสวัสดีครับผมเขื่อนเคโอติกครับสวัสดีครับ ก็
ชื่อชื่อชื่อเขื่อนครับ
เดี๋ยว เพื่ออะไรนะ
เขื่อนครับเขื่อนครับเขื่อน
เพื่อเหรอ
เขื่อนครับ
หลายๆท่านหลายๆท่านส่ง เอส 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 แล้วก็ส่งกระดาษคำถามมาถามดิฉันว่า
ว่าอะไรครับ
เขื่อนเป็นไหม
ไม่เป็น
เดี๋ยวว่าน้องหนูน้องหนูไม่เป็น
เถียง ไม่เป็น
ไม่เป็นผู้ชาย
เอาเอาเอา เอาอย่างนี้แล้วกันครับวันนี้ครับผม
อีคัน อีคันตอบ ให้น้องแก้ตัวก่อน
ได้ครับก็ เอ่อตอนนี้นะครับผมร่วมงานกับพี่พศครับผมเป็นอะไรก็ได้ที่พี่พศสบายใจครับผม
ใช่
อ่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร่วมงานกับพี่พลนะคะเป็นอะไรก็ได้ให้พี่พลสบายใจมึงก็เป็นเมียพี่พลก็ไปสิ
อ่ะขอบอก character ในหนังก่อนดีกว่า
อ่ามาว่ามา
อ่ะก็ในหนังนะครับครับ
เพื่อนเพื่อน มึงยืนบังพี่
โอ้ขอขอโทษครับขอโทษครับผมเป็นอย่างแรกเลย
เคารพนิดนึง
โอ้ขอโทษครับ
เคารพกันนิดนึงเรียนให้ดีกันนิดนึงเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ทีละคน
อ่าอ่าอ่า
เออ
ก็ในเรื่องนะครับรับบทเป็นต้อมครับผมก็เป็นในเรื่องเป็นเกย์ซึ่งพ่อแม่เนี่ยที่บ้านไม่เปิดรับแล้วก็ในเรื่องจะเป็นเด็กคนเด็กที่ค่อนข้างเก็บกดนิดนึงครับผม
อ่า ค่ะเก็บกดไม่ระบายออกนะคะ
เออต้องเป็นเขื่อนเป็นพี่ไข่มุกครับเป็นเป็นเขื่อนเดียวที่น้ำจะไม่แตกในเมืองไทยครับผม
คนละกฎ ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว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 หา
ครับ
ตกลงเนี่ยใช่ใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแท้ว่าใช่หรือไม่ใช่มันก็ดูท่ากูสิ
ต้อง ต้องฝากครับต้องฝากภาพยนตร์เรื่องสตรีเหล็กด้วยครับผมอ่าฝากต้อมไว้ด้วยดีกว่าครับ
ค่ะ อ่าช่วงนี้เดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาพบกับผู้กำกับเราในอีกคน
ครับ
ได้
ค่ะ
มา
คุยกับเขา
ขอเสียงปรบมือพี่พจน์อานนท์ค่ะหรือว่า
มา
พี่พจน์อภิรุตนะคะอุ้ยรองเท้าเปรี้ยวมากเลยค่ะ
พจน์อะไรนะ
พจน์อภิรุต
ไม่รู้กูรู้จักแต่พจน์อานนท์
เปลี่ยนชื่อมา
เชิญค่ะคุณพจน์ รองเท้าคืออะไรครับพี่พจน์ขอยืนตรงนี้นะคะตายรองเท้า
เขาเขาเขาพิมพ์มาว่า
ฮะ
คุณพจน์อภินุชเป็นตุ๊ดนะจ๊ะ
โอ้ยตายแล้วมีนามสกุล
เออแมนเว้ย
อ๋อแม่
นี่ยังสัมภาษณ์ไม่หมดเลยให้แนะนำทีละคนเลย
อ่ะ ได้แต่ว่าเรียกเรียกจะมาเห็นหน้าก่อนชื่ออะไรจ๊ะ
เอออ่ะ มาตรงนี้เลย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ถ้ามึงเป็นกระเทยจริงๆอ่ะมึงไม่ผ่านนะขามึงอ่ะ
ดึงดึงดึง
ขากับไข่มึงรวมกันแล้วเนี่ยตอนนี้
รายงานตัวสิรายงานตัวสิ
แนะนำตัวนะสวัสดีค่ะโซ่ เอฟ เก้านะคะ
เล่นเป็นเล่นเป็น
ในเรื่องรับบทเป็นปานนะคะเป็นนางโชว์ค่ะ
อ่ะ
ครับสวัสดีครับ ชื่อโอ๊คภาสกรนะครับก็ในเรื่องรับบทเป็นไผ่ครับลูกศิษย์ครูบีครับ
ค่ะอ๋อเป็นลูกศิษย์ครูบี
ครับผม สวัสดีค่ะชื่อเพนนะคะในเรื่องรับบทเป็นจุงค่ะเป็นกระเทยหัวโปกค่ะ
จัดไปจัด
ถึงแล้วอ่ะต่อไปค่ะ
ครับ ก็สวัสดีครับในในเรื่องรับบทเป็นซื้อแม่นครับ
เล่นเล่นเล่นเป็นอะไรนะ
เล่นเป็นผู้เล่นเป็น
เล่นเล่นเป็นแม่ครับคนเป็นคนบอกภาษาอีสานครับ
เป็นกระเทยเป็นกระเทยอีสาน
อ๋อ อ๋อเป็นกระเทยอีสาน
อ่า
อุ้ย อี
อย่าหยอกน้อง
กู กูเกลียดอีขันโตกมากเลยอ่ะ
ดูสิ
ต่อไปน้องแอปเปิลเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครับเล่นเล่นเป็นนุ้งค่ะเป็นแบบว่ากระเทยแบบว่า โอ้ยอ่ะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะเสียใจจังเลยอ่ะ
พูด
น่ากลัวอย่างนั้นหรอกน่ารักหรอกนะฮะก็เล่นเป็นนูนะคะเป็นกระเทยร่างยักษ์นะ
ชะนีบอกน่ากลัวมาก
เออเออ
จ้ะ
ที่แบบว่าจะเดินสายประกวดอะไรแบบนี้มันน่ามาก
อ่ะต่อไปค่ะ
เดี๋ยวพระเอกจากปากีสถาน
เนี่ยเหรอ
สวัสดีครับโต๊ะนะครับในเรื่องรับบทเป็นชาติครับ เป็นผู้ชายคนเดียวในทีมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยตายแล้วมีการมีการคอมเมนต์ตัวเองว่าเป็นผู้ชายคนเดียวในทีม
ใช่พี่ยืนยันจริงๆ
ใช่ใช่
จริงเหรอ
เป็นผู้ชายที่แบบ
อ๋อ
เออ หล่อนะมาจากนี่เป็นนักแสดงที่พี่พศรับสมัครจากปากีสถาน
เหรอ ปากีสถานเหรอ
ขายมาขายถั่วที่เมืองไทย
เหรอ ใครช่วยโอเคโอเคอ่ะต่อไปค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะดิวกิติพัฒน์นะคะ ในเรื่องก็รับบทเป็นน้องดาวค่ะ ก็เป็นสาววัยใสค่ะ
น้องก้าวขาตอนเล่นสตรีเหล็กรู้ว่าเป็นกันน้องชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ใครชื่อก้าวดาว
ดาวน้อง
หูไหนมีฟังหู
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะครูบีค่ะมึงเตะกูเลยไหม ครูบีค่ะอ้าวครูบีดาว
ขา
ดาวเวลามาเล่นสตรีเหล็กอะไม่มีใครซ้อมพวกมึงแป๊กกันมั้งเหรอ
ไม่มีตอนแรกพี่วัดบอกว่าตุ๊กกี้ไปสอนน้องแป๊บหน่อยโอ้พี่หนูไม่เคยมี เออ
ได้ได้บอกเล่นเป็นน้องดาวนะ
ได้เป็นสาววัยใสเรียบร้อยเรียบร้อยครับ แต่กินเรียบนะคะ
กินเรียบอ่ะ
จริงๆแล้วในเรื่องก็จะมีคุณแจ๊สชวนชื่นแล้วก็คุณฟิล์มรัฐภูมิแต่วันนี้ติดภารกิจ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราถามผู้กำกับนิดนึง
ครับผม
ทำไมถึงมาสร้างสตรีเหล็ก
ไม่รู้เลยถามเขาดิ
เออไม่ใช่ว่าสร้างแต่หนังกระเทยกระเทยกระเทยหรือว่ามาเป็นสตรีเหล็ก
ก็สร้างให้มึงดูเลยแหละก็เธย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออยากทำอยากทำสตรีเหล็กในเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นพศสองพันสิบห้าเนี่ย
ค่ะ
ว่ามันเป็นแตกต่างกับเวอร์ชั่น เวอร์ชั่นเก่ายังไงแต่บอกกันตรงนี้เลยว่าคนละคนละเรื่องเลยคือคือเป็นเป็นสตรีเหล็กอีกแนวอีกแบบนึงเลยผิดกับ ของเวอร์ชั่นเก่าเขาเพราะว่ามันผ่านมาเวลาสิบห้าปีแล้วเราก็ต้องต้องปรับปรุงให้มันให้มันให้คนยุคนี้ดูนะครับยังไงก็
ค่ะ อยากจะบอกว่าทันยุคทันสมัยนะพี่เนาะ
ใช่ยังไงก็ฝากไปดูด้วยนะครับแล้วพอดีเรามีทีมชาติเล่นด้วยแต่วันนี้ทีมชาติติดภารกิจมาไม่ได้
ค่ะ ทีมชาติไปแห่ซับปุยอยู่นะคะยังไม่ได้มาวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าพูดพูดถึงใครนะ
ทีมชาติจริงๆเราเล่นด้วยทั้งทีมเลยปรากฏว่าวันนี้เขาไม่ว่างเขาไปแห่ซับปุยอยู่
เอ อ พูดพูดถึงสับพูดถึงซับปุยแล้วในเฟซอารมณ์เสียมากเลย
ทำไมคะ
ใครๆก็อยากได้ซับปุยแบบว่า
แล้วพี่ไม่อยากได้เหรอ
ไม่อยากได้เชิดๆมีผัวแล้ว
ตอแหล
กี่ขันต่อ อ่ะขนาดความสนุกสนานบนเวทียังแค่นี้
หันไปดูท่านผู้ชมด้วยค่ะ
อ่ะ
ไปยืนที่อื่นดีกว่า แต่ชอบหันมาหาหนูตลอดเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คนก็จะรู้ว่าสนิทกันไง
อ่ะขนาดบนเวทียังสนุกแค่นี้เดี๋ยวเราไปชมภาพตัวอย่าง
อ่า
ภาพตัวอย่างค่ะ
อ่ะหลบหน่อยหลบมาทางนี้